สวัสดีครับผม ครูกี้นะครับเช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์อากาศดีนะครับที่เมืองลพบุรีเรา สำหรับอาชีพเสริมของครูกี้ก็คือ การลับมีดนะครับรับจ้างลับมีด ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีไม้ที่ทำขึ้น ไม้ตัวนี้ผมทำขึ้นเองนะครับเพื่อรองรับหิน หินตัวนี้เป็นหินคนป่ายี่ห้อคนป่านะครับมีอ่าด้านหยาบประมาณร้อยกิตและก็ด้านละเอียดประมาณสองร้อยกริตนะครับเอาวางรองตรงนี้นะครับแล้วก็มีหินคนป่าอีก ส่วนตัวนี้ผมตั้งใจจะทำให้มันสั้นนะครับผมหักให้สั้นเพราะว่า เอาไว้ลับมีดถางป่าส่วนที่เป็นโค้งงอนะครับเอาไว้ขูดนะครับรับไม่ได้เอาไว้ขูดขูดเมื่อชาวบ้านมาใช้บริการก็จะขูดขูด นะครับ และก็จะมีอุปกรณ์อีกนี่คือหินญี่ปุ่น นะครับเป็นดินเหนียวจากญี่ปุ่นนะครับ อ่าเป็นดินเหนียวอย่างดีจากญี่ปุ่นผมสั่งมาตัวเนี้ย ความละเอียดพันกริตนะครับยี่ห้อ เค สี่สิบห้า นะครับความละเอียดพันกริตนะครับ ความละเอียดอยู่ที่พันกริต นะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวที่สอง ตัวที่สามถัดมาก็คือ นะครับ ดินละเอียดจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ละเอียดอยู่ที่ สามพัน กริตนะครับก็จะเพิ่มความคมอีกไปนะครับเราจะเริ่มจาก หนา แล้วก็ มาบางนะครับมาละเอียด แล้วก็มาพันกริต และก็ตบท้ายสามพันกริต และอีกส่วนหนึ่งก็คืออ่า ตัวนี้คือกากเพชรนะครับ กากเพชรเอาไว้ปรับหน้าหิน หรือเอาไว้รับ ในส่วนสุดท้ายอีกทีนึงนะครับเก็บรายละเอียด ส่วน หนัง นะครับหนังขูดมีดนะครับผมไม่ได้เอาออกมานะครับเพราะว่ายังไม่มีลูกค้ามีแต่ น้องๆทหารที่เขาเอามาฝากรับนะครับ น้องทหารเอามาฝากรับที่ลพบุรีเรานี่แหละซึ่งเป็นมีด นี่ก็โบวี่รุ่นเก่านะครับเดี๋ยวก็จะลองลับให้น้องดู แล้วก็เป็นมีดตลาดนะครับและจะลับให้คม และมีมีดหมอผมอยู่เล่มหนึ่งนะครับ อย่างเรารอลูกค้าช่วงนี้ร้านเราเปิดแล้วนะครับมีกล่องจุ่มด้วยนะครับนะครับดูปากซอย พรหมจารย์นะครับเป็นหัวมุมซอยพรหมจารย์นะครับ ก็ เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับซึ่ง หลังจากว่างจากทำงานราชการนะครับวันหยุดราชการหรือว่างจาก การทำงานแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครและเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับใครสนใจจะให้ครูกี้บริการลับมีดให้นะครับก็มาที่ถนนโกษาปากซอยพรหมจารย์สวัสดีครับ